ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ต่อนะครับนะวิชาโหราศาสตร์นะเรียนรู้เนี่ยก็คืออาจจะรู้คร่าวๆนะแต่ศึกษาเนี่ยคือต้องแบบว่าเข้าคอร์สเรียนแบบจริงจังนะเราก็เอาแค่รู้คร่าวๆนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็จะมาบอกหัวใจนะครับของการพยากรณ์หรือหลักพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปศึกษาต่อนะตอนนี้แล้วก็เรียนรู้ไปก่อนนะเอาละต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ นะครับสัญลักษณ์ประจำราศีของชาวราศีเมถุนนะกับชาวราศีกรกฎนะครับก็ตามไลฟ์สไตล์ของอาจารย์เกตุเก้านะเอาละเราต้องเข้าใจก่อน นะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เป็นคนคู่ นะครับนะหรือเป็นในเรื่องของฝาแฝดอย่างนี้ก็ได้พอเราเชื่อมโยง นะว่าราศีเนี้ยเป็นราศีคนคู่เนี่ยแล้วมันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะเราก็ต้องรู้ก่อนว่าคนคู่เนี่ยแน่นอนนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์นะไปไหนมาไหนเป็นคู่คู่อ่านะการที่คนเราเนี่ยอยู่กันเป็นคู่คู่แน่นอนนะครับมันมีความรู้สึกถึงความห่วงใยกันได้นะให้เราโยงอย่างนี้เลยนะให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้าเรามองในเรื่องของความห่วงใยเขามีไหมเขามีแต่ว่าความห่วงใยเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ความห่วงใยในลักษณะแบบเป็นครอบครัว นะเพราะว่าเป็นครอบครัวเนี่ยจะเป็นในเรื่องของกรกฎอ่านะเพราะอะไรเราต้องเชื่อมโยงด้วยว่าดวงชาวราศีเมถุนเนี่ย เป็นภพสหชะของโลก นะนั่นหมายความว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยนะก็จะเป็นในเรื่องลักษณะของคนคู่ ของโลก นะนั่นหมายถึงว่าเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์การเข้าหานะการเจรจาแล้วบังเอิญดาวประจำเรือนของชาวราศีเมถุนคือดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นธาตุน้ำนะ เป็นเรื่องของการสื่อสารอ่าทีนี้เนี่ยชาวราศีเมถุนก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ การเข้าหาผู้คนให้เรานึกสภาพอย่างนี้นะเป็นคนคู่ นะอยู่ในภพสหชะของโลกก็คือสหชะแปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนหมู่มากดาวพุธเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารการเจรจาพอเราเอาสามเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกันก็เลยกลายเป็นบุคลิกลักษณะนิสัยของชาวราศีเมถุนที่จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของ connection การเข้าหาผู้คน การติดต่อนะครับการประสานงานนะครับในลักษณะต่างๆนี่คือข้อดีนะข้อเสียบางครั้ง อยู่ในภาวะจำยอมลองนึกสภาพนะฝาแฝด อ่ะอยู่ด้วยกัน ตลอดนะนิสัยใจคอนึกคิดอยู่ด้วยกันตลอดนะบางครั้งอาจจะมีมุมที่ขัดแย้งก็เลยทำให้อึดอัดในสถานการณ์บางสถานการณ์ได้นะแต่ข้อดีก็คือความสนิทสนมนะเราจะเอาข้อดีของชาวราศีเมถุนไปใช้คือหนึ่งเราก็ต้องเน้นในเรื่องของ connection ความสนิทสนมนะครับความมีความจริงใจต่อกันนะการมีปฏิสัมพันธ์นะถ้าเราทำตามเหตุทำปัจจัยนี้ก็จะให้คุณกับดวงชะตาแต่บางคนชาวราศีเมถุน บังเอิญมีดาวที่ไม่ดีภพเรือนที่ไม่ดีเข้าไปอยู่ในราศีเมถุนก็จะเป็นในลักษณะตรงข้าม นะ มิตรสหายที่ดีก็กลายเป็นมิตรสหายที่เข้ามาหลอกลวงอ่าคนที่เราอยู่ด้วยหรือคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยก็มักที่จะทำให้เราอึดอัดอ่านะให้เรานึกสภาพอย่างนี้ก่อนนะเพราะเราเรียนรู้วิชาโหรนะเรายังไม่ได้ศึกษาวิชาโหรเรียนรู้ให้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะให้นึกถึงคนคู่นิสัยของคนคู่เป็นยังไงนะก็ประมาณนั้นเลยให้เราตีความประมาณนั้นนะและเราก็จะเข้าใจนะครับเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของวิชาโหราศาสตร์นะครับได้ในระดับหนึ่งนะอะไรประมาณนี้นะครับนะเอาละ ต่อไปนะครับสัญลักษณ์นะของชาวราศีเมถุนเนี่ยก็จะเป็นเลขสองนะเพราะราศีเมษเลขศูนย์ราศีพฤษภเลขหนึ่งนะครับแล้วก็ราศีเมถุนเนี่ยนะครับเป็นเลขสองนะทีนี้ชาวราศีเมถุนรูปร่างลักษณะเนี่ยนะครับแน่นอนก็เป็นลักษณะของเอ่อคนคู่ นะทีนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่านะ ตามตำราเขาจะเขียนว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับมักจะอ้วนนะผิวอมเลือดฝาดผิวขาวแดงใบหน้าอุ้มในตาคมผิวขาวหรือผิวสองสีก็ได้นะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่านะ มือเท้าอุ้มนะนะบางคนก็ซีดสูงชุก็คือออกแนวแนวเจ้าสัวนะลองลองนึกสภาพดูนะชาวราศีก็คือการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้นะมีการกินมีการดื่มมีการอะไรประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับเอาล่ะนะครับเรามาดูราศีต่อไปนะครับราศีต่อไปคือราศีกรกฎนะครับนะเลขประจำราศีนะครับก็คือเลขสามนะชาวราศีกรกฎแน่นอนนะครับนะก็คือมีสัญลักษณ์เป็นรูปปูนะนะครับให้เรานึกสภาพอย่างนี้นะว่าปูเป็นยังไงนะเราก็เอาคำอธิบาย นะครับของปูนะครับมาผสมกับคำพยากรณ์นะแต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่านะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยนะเป็นภพที่สี่ของโลกนะเพราะเราจะเริ่มที่เมษนะครับเป็นตนุของโลกนะเราก็จะเริ่มที่ ตนุไปกระดุมพระสหาชาติแล้วก็พันธุทีเนี้ยพันธุเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎพอดีนะในราศีกรกฎก็คือมีดาวประจำราศีก็คือดาวพระจันทร์นะก็คือเลขสองนะครับเอาละทีนี้เรามารวบรวม นะความเป็นราศีกรกฎ นะครับมีอะไรเกี่ยวข้องบ้างหนึ่งสัญลักษณ์เป็นรูปปูอ่าให้เรารู้ก่อนว่าลักษณะนิสัยปูเป็นยังไงสองมีดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนนะครับสามเป็นภพพันธุนะครับของโลกนะพันธุก็แปลว่าบ้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับบ้านสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับเอาละเรามารวบรวมออกเป็นชาวราศีกรกฎแน่นอนเราดูลักษณะปูก่อน นะครับปูเนี่ยนะจะมีความรับผิดชอบนะครับในเรื่องของ การสืบเผ่าพันธุ์ปูบางชนิดเนี่ยนะครับนะอาจจะไปอยู่ในถ้ำหรืออาจจะอยู่ไหนก็สุดแท้แต่เมื่อถึงเวลาที่จะผสมพันธุ์นะเขาสามารถเดินทางได้หลายกิโลนะบางตัวก็ห้ากิโลบางตัวก็เก้ากิโลบางตัวก็สิบกิโลนะเพื่อไปทะเลเพื่อวางไข่นะนั่นหมายถึงว่าความรับผิดชอบของชาวราศีกรกฎนะครับมีค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็ชาวกรกฎเนื่องจากเป็นพันธุของโลกนะครับนะ เป็นดาวจันทร์ นะครับก็จะเป็นคนที่นะครับห่วงใยคนรอบข้าง รอบชิดมากๆไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามีนะและที่สำคัญเราจะสังเกตได้ว่า ลำตัวนะครับของปูเนี่ยกับ ตาเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะเราจะมองเห็นว่าปูเนี่ยไม่ค่อยจะมีหัวนะเราเห็นเป็นตัวเดียวกันนะครับเลยส่งผลนะให้ชาวราศีกรกฎ นะเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกนะความรู้สึกนะรู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึกเอ็นดูรู้สึกเกลียดนะครับคือไม่ต้องไปหาเหตุผลนะเขา นะ ให้รู้สึกในเรื่องของอารมณ์นะในเรื่องของความรู้สึกลองคิดดูนะเหมือนกับผู้หญิงที่เป็นแม่นะเวลาลูกหรือสามีไปมีปัญหากับคนอื่นคนรอบข้างหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าข้าง นะครับส่วนที่เป็นลูกมากกว่าโดยโดยประมาณนะนะเขาจะมีความห่วงใยนะยิ่งถ้าเกิดเหตุผลเราถูกด้วยช่วยเราหัวชนฝาอะแต่ถ้าเกิดผิดก็อาจจะมีการสอนเตือนอะไรกันประนีประนอมไก่เกลี่ยให้เนี่ยนี่คือราศีกรกฎที่เป็นปูนะและปูเนี่ยเราจะสังเกตว่าขามีเยอะนะแต่ไปแบบเชื่องช้านะ เชื่องช้าและเป็นระเบียบอ่าแล้วก็นุ่มนวลสังเกตนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยนะเวลาว่างก็ชอบจัดบ้าน นะชอบทำนู่นชอบทำนี่นะครับดูแลบ้านนะความรับผิดชอบเขาสูงนะให้นึกถึงสภาพผู้หญิงด้วย นะครับเวลาตื่นขึ้นมานะก็จัดอาหารให้สามีให้ลูกนะแล้วก็ทำงานบ้านทุกอย่างนะนี่คือราศีกรกฎเป็นราศีที่ผมบอกนะว่าเป็นราศีที่น่าคบที่สุดนะแต่ต้องเข้าใจเขานะถ้าเข้าใจเขาเนี่ยเขาจะดูแลเราอย่างดีเลยให้เรานึกสภาพอย่างนี้ให้เรานึกสภาพอย่างนี้เลยนะครับนะก็รูปร่างก็จะเป็นลักษณะก็นั่นแหละเป็นรูปปูนะลำตัวแบนใหญ่ศีรษะหลิมนะครับตาเล็กตาโปนในตาแดงนะแล้วก็ตาจะเยิ้มนะครับออกแบบมีเสน่ห์นะนิ้วมือนิ้วเท้ายาวกว่าปกตินะเขาเรียกผิวซีดนะนิสัยก็เป็นคนเจ้าระเบียบขี้ตื่นนะใจอบอ้อมอารีเชื่องช้าและก็นุ่มนวลให้เรานึกสภาพอย่างนี้นะอันเนี้ยเขาเรียกว่าเราเรียนรู้กัน นะสำหรับท่านที่สนใจ นะครับก็สามารถไปศึกษาอ่านได้นะแต่ให้เราจำ หัวข้อไว้จำหลักไว้นะครับนะเอาละก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับนะพยายามไม่ให้เกินแปดนาทีถึงสิบนาทีนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตแก้วฮินดูทลอดสวัสดีครับ